ขอเริ่มเลยนะคะ
คนหนึ่งถือไมค์ ทีมเวิร์กต้องช่วยกันทำมาหากินใช่ไหม เชิญครับ
ค่ะอันดับแรกนะคะก่อนที่ เราจะออกไปพบลูกค้านะคะ ก็ เตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมซ้อมเตรียมใจนะคะ เพื่อการที่ออกจะไปพบลูกค้าจะได้แบบ ดู ราบรื่นแล้วก็เป็นมิตรกับลูกค้านะคะ อันดับแรกนะคะ เราไปเจอลูกค้าก็จะแนะนำตัวก่อนนะคะ ถ้าเป็นวิธีการของเราก็คือ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเฟื่องทิพย์ศรีพุทธานะคะ เป็นฝ่ายส่งเสริมระดับจังหวัดของบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรนะคะ ก็เริ่มกันที่หน้าแรกนะคะ ได้รับการแต่งตั้งจากบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรนะคะ เจ้าของโครงการนะคะ ท่านอมร ศรีวรสารนะคะ เป็นผู้ ได้รับโครงการจากบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะคะ ได้โควต้ามาทั้งหมด 1 ล้านต้นนะคะ ทำทุกขั้นตอนนะคะ ถูกกฎหมายแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สงสัยนะคะ นี่ก็จะเป็นคุณโต้งนะคะ เจ้าของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะคะ ซื้อเบี้ยกับเรานะคะ มั่นใจได้ยังไงนะคะ จะมี MOU รับรองสายพันธุ์นะคะ รับประกันราคาให้นะคะ แล้วก็มีใบสมัครเข้าร่วมโครงการนะคะ สายพันธุ์ของเรานะคะ สามารถมั่นใจได้นะคะ มีแก่น 3 ปีครึ่งเริ่มมีแก่นแล้วนะคะ ปลูกพยุงไหหลำปลูกขายแก่นนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศของตลาดการซื้อขายนะคะ อยู่ที่เวียดนามนะคะ ตลาดการซื้อขายพยุงไหหลำนะคะ ส่วนราคารับประกันนะคะ ซื้ออยู่ที่ราคา 45 ถึง 60 ล้านบาทคิวบิกเมตรนะคะ ซื้อแล้วไปทำอะไรนะคะนำไปสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ใช้ในเป็นเครื่องราชบรรณาการของประเทศจีนนะคะ ส่วนอายุ 8 ปีนะคะ จะมีขนาดกอดอุ้มหนึ่งนะคะ นี่ก็คือคุณโต้งเจ้าของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะคะ 8 ปีสามารถขุดขายได้นะคะ เป็นไม้ทองคำนะคะ เป็นไม้ที่ลายสวยแล้วก็นำไปทำเครื่องราชบรรณาการเฟอร์นิเจอร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในของประเทศจีนนะคะ พยุงไหหลำนะคะ จะเจาะดูแก่นช่วงประมาณ 6 ปีนะคะ จะเริ่มเข้าแก่นแล้วก็สามารถเจาะดูได้นะคะ เงินล้านน่ะสร้างง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ ปลูกได้พื้นที่ในบ้านนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นปลูกตามคันไถนาก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวนของอยู่ที่อุดรนะคะตำบลจำปามุงนะคะ เป็นสวนของคุณพ่อประหยัดนะคะ อายุ 3 ปีแล้วนะคะ อายุ 3 ปี 5 ปี 2 ปี 1 ปีนะคะ 10 ต้นก็ล้านบาทนะคะ ถ้าซื้อเบี้ยกับเราแล้วอย่าเพิ่งเอาลงดินนะคะ ต้องไปอนุบาลก่อน โดยมีส่วนผสมแกลบ 3 ส่วนดิน 1 ส่วนนะคะ โตแล้วค่อยลงปลูกที่พื้นดินนะคะ สูงประมาณ 3 เมตรนะคะ ส่วนพื้นที่หรือโฉนดที่ใช้ปลูกได้นะคะ ก็เป็นโฉนดนส3กสปก4-01นะคะ ที่ใช้ปลูกไม้ได้นะคะค่ะก็จะประมาณนี้นะคะที่นำเสนอแฟ้มนะคะ
ขอบคุณน้องแป๊กกี้ครับ
ค่ะสำหรับในส่วนของมินนะคะมินเริ่มต้นที่การใช้โบรชัวร์ค่ะลงพื้นที่ เพราะว่าอาทิตย์แรกคือยังไม่มีแฟ้มไม่มีอะไรค่ะ ใช้โบรชัวร์ในการลงพื้นที่ก็จะขออธิบายในส่วนของโบรชัวร์นะคะ ค่ะอันดับแรกนะคะที่มินลงหาไอ้เกษตรกรคือมินจะแนะนำตัว สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมินตาสุบรรทัดค่ะ เป็นฝ่ายส่งเสริมระดับตำบลของบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรค่ะ ค่ะ โดยท่านอาจารย์อมรศรีวรสารค่ะ ผู้เจ้าของโครงการค่ะ ซึ่งรับโควต้ามาจำนวน1 ล้านต้นค่ะ จากบริษัทหูมู่ไทยแลนด์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาขอโอกาสนะคะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านขอแนะนำโครงการปลูกไม้ฮวงหัวลี่ค่ะ 8 ปีปลดหนี้ให้เกษตรกรค่ะ ค่ะ โดยไม้ฮวงหัวลี่นะคะ เป็นไม้ที่ราคาแพงที่สุดในโลกค่ะ รับรองสายพันธุ์เข้าแก่นอายุ 8-10 ปีขุดขายได้ค่ะ ค่ะ โดยเราจะมี MOU ให้นะคะสำหรับคนที่สนใจซื้อเบี้ยของเราตั้งแต่ 10 เบี้ยขึ้นไปค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นอายุ 6 ปีนะคะ ที่เจาะดูแก่นค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตลาดนะคะ ที่ซื้อขายกันอยู่ที่ประเทศจีนค่ะ ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นหน้าไม้ของเราค่ะอายุ 8 ปี 8 วงค่ะ ปีละวงค่ะ ขุดเราสามารถขุดขายทั้งรากอะค่ะปอกกระพีออกแล้วก็เอาพลาสติกพันนะคะ เพราะว่าไม้ของเราค่ะมีกลิ่นหอมอะค่ะ อายุ 8-10 ปีอะค่ะ สามารถขุดขายได้โดยประกันราคากันที่กิโลละ 500-5,000 บาทค่ะ ถามว่าไม้เราผิดกฎหมายไหมคือเราสามารถปลูกได้ในพื้นที่ปลูกของเราเองค่ะแต่อันนี้คือจะเป็นตัวอย่างนะคะ 1 ปีค่ะ 2 ปี แล้วก็ 3 ปี 5 ปีค่ะ ที่ปลูกได้คือจะมีที่โฉนดค่ะ นส3ก แล้วก็สปก4-01 ค่ะ ไม้ของเรานะคะเป็นไม้ที่ปลูกง่ายโตไวอายุ 8-10 ปี สามารถขุดขายได้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นอายุ 15 ปีค่ะตัวอย่างที่จังหวัดน่านค่ะ โดยตีมูลค่าประมาณต้นละ 2 ล้านบาทค่ะ ส่วนแปลงนี้นะคะจะเป็นแปลงของรุ่นพี่ที่ปลูกมาก่อนนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่ที่อำเภอบ้านผือค่ะ ส่วนไอ้เบี้ยนะคะ เราจะนำมาอนุบาลไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้ต้นมันสูง 3-4 เมตรแล้วตัดยอดก่อนค่ะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่ไอ้ส่งเสริมอะค่ะมาดูแลและมาคอยบอกว่าทำยังไงบ้างค่ะ มาติดตามดูแลผลให้ค่ะ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะ บริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรอะค่ะ ขอบคุณท่านประธานท่านอมรศรีวรสาร และท่านรองประธานท่านประสิทธิ์วรสารค่ะ ที่มอบโครงการดีๆนี้ให้กับเกษตรกรของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องมินนี่